สาธิตการติดตั้ง อุปกรณ์ประหยัดน้ำมันเซฟพลัสนะครับ ขั้นแรกเราก็จะ เอากล่องเซฟพลัสนะฮะมาประกอบ ลักษณะดังรูปนี้นะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปติดตั้งนะฮะ รูน็อตเบอร์ 10นะฮะรถแต่ละคันนะครับอันนี้เป็นรถ D-Max นะฮะ D-Max ตัวเก่านะครับเป็นรถตัวแรกของบริษัทที่เราทดสอบมานะครับอันนี้ นะครับขั้นแรกเราก็เอารูน็อตเบอร์ 10นะครับกล่องที่ประกอบแล้วนะฮะ รูน็อตเบอร์ 10นะครับ โอเคนะครับใส่ไปที่ ตัวถังรถยนต์นะครับโอเคหลังจากนั้นเราใส่ไฟ นะครับ3เส้นนะครับปอกปลายแหลมตัดเฉียงแล้วก็ แยกปลายออกนะครับโอเคนะครับแล้วก็เราก็จะใส่ไปในท่อไอดีนะฮะ เนี่ยครับใส่เป็นลักษณะนี้ให้ลอยกลางท่อไอดีลักษณะแบบนี้นะครับข้อสำคัญคือต้องให้ปลาย สายไฟชี้เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับและสายไฟตัวนี้จะต้องอยู่หลัง Air 4นะครับ อันนี้เราก็ประกอบเข้าไปนะครับ สอดไปเฉยๆเกี่ยวไว้เฉยๆครับแล้วก็สอดเข้าไปครับ โอเคครับ แล้วโอเค นะครับจะเห็นได้ว่าผ่านกรองอากาศผ่านกรองเสร็จผ่าน Air 4เสร็จแล้วก็มาเจอสายไฟของเรานะครับ ยิงประจุลบเข้าไปในท่อไอดี นะครับจากนั้นเราก็จะเอาสายไฟขั้วบวกนะครับ ต่อเข้ากับ มีหลายจุดที่เราติดตั้งได้นะครับส่วนมากเราก็ติดตั้งที่ต่อที่แวคกัมก็มีครับสำหรับรถเบนซินเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะต่อที่แวคกัมลักษณะแบบนี้ครับ นะฮะเปิดสวิตช์มีไฟโชว์นะครับ ดับสวิตช์ก็คือไฟดับนะครับโอเคลองใส่เข้าไปนะครับ เกี่ยวไว้เรียบร้อยนะฮะ ขอให้สตาร์ทเครื่องมีไฟมาเลี้ยงครับดับสวิตช์ก็คือไฟดับนะใช้ได้ ครับลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคประกอบเข้าไปเลยนะฮะ กดไป ถ้าเป็นแวคกัมนี่ครับส่วนมากเราจะใส่กับรถพวกเบนซินนะครับ ตระกูลโตโยต้าตระกูลฮอนด้านะครับจะใช้แวคกัมได้ฟอร์ดมาสด้าก็มีนะครับที่เป็นรถเก๋งรถเบนซินรถแก๊สอะไรพวกนี้นะฮะแต่ถ้าแวคกัมไม่ได้นะครับถ้าเป็นรถดีเซล หรือถ้าบางรุ่นทั่วๆไปก็เราจะเอาที่ปัดน้ำฝนนะครับไปดูที่ ปัดน้ำฝนขั้นแรกเราก็จะถอด ปลั๊กปัดน้ำฝนออกมาก่อนนะครับ นะฮะ แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันก็คือเกี่ยวปลายสายไฟขั้วบวก นะครับเข้าไปที่ ปลั๊กนะครับแต่ว่าวิธีการเกี่ยวก็คือต้อง test ก่อนว่าเกี่ยวรูไหนแล้วมีไฟเปิดสวิตช์มีไฟมาดับสวิตช์ไฟดับนะครับที่กล่องของเราจะมีไฟโชว์อยู่นะ โอเคแล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ ครับโอเคสำเร็จนะฮะ วิธีการทดสอบนะครับเปิดสวิตช์นะฮะเปิดสวิตช์ไฟหน้าปัดโชว์ครับเปิดสวิตช์ครับ ฮะเครื่องสตาร์ทเครื่องเหมือนก่อนสตาร์ทฮะ AC มันจะติดนะครับลองดับสวิตช์นะครับ ดับสวิตช์นะครับถ้ามันรีเลย์ก็ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันถึงจะดับนะฮะแต่ถ้าบางรุ่นนี่ก็คือดับก็คือดับเลย นะครับถ้ามีรีเลย์อย่างนี้เราก็รอทดสอบ ปกติถ้าทดสอบดับสวิตช์ก็คือจะดับเลย ดับนะครับผมอันนี้มี timer ตั้งเวลามาเลยดับช้านิดโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่รถเบนซินกันบ้างนะฮะ เนื่องจากรถบริษัทเนี่ยนะครับ เราผลิตเองเราก็เลยสามารถติดตั้งทดสอบหลายตัวได้นะครับ จะได้เห็นว่าหลายท่านเนี่ยกลัวว่ามีโทษมีอันตรายรถยนต์เราติดให้ท่านดูนะครับอย่างนาวาร่าเนี่ยนะครับเราใส่ถึง4ตัวนะฮะ นะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ยังใช้ได้ดีนะครับรถไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม อันนี้ดี common rail เมื่อกี้ดีเซลรุ่นเก่าอันนี้ดีแม็กดีเซลรุ่นเก่าอันนี้ common rail นะครับแล้วก็ติดตั้งเป็นตัวนี้114แรงม้าซึ่งตอนนั้นถือว่าแรงที่สุดเราก็มาทดสอบดูก็ใช้ได้ผลนะครับ แล้วก็เราก็มาลองถึงรถที่ CC น้อยที่สุดก็คือ March นะ 1,200 CC ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่ CC น้อยมากในประเทศไทยนะครับเราก็ติดตั้งทดลองใช้ด้วยนะครับนี่นะฮะ นะครับใส่ 2 กล่องนะครับ ติดตั้งกล่องเนื่องจากมาสายไฟเรามีข้อจำกัดนะครับเราจะหาจุดที่ห่างจากท่อ ID เนี่ยไม่เกิน60เซนติเมตร เราได้ตำแหน่งตรงนี้เพราะว่าไม่มีที่แขวนเลยเราก็เอาใช้วิธีการล็อกนะครับ cable tie ล็อกกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สายไฟนะปกติเราจะพยายามเอาขาเหล็กล็อกแต่นี้ไม่ได้จริงๆเราก็เลยใช้วิธี cable tie นะครับ แล้วเอาสายไฟใส่ไปในท่อ ID นะครับหลัง Air 4นะครับ อยู่ด้านหลังอาจจะมองไม่เห็นชัดนะฮะ จากนั้นเราก็มาต่อไฟที่ vacuum นะครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีการต่อ vacuum ให้ดูนะฮะ ขั้นแรกเราถอด vacuum ออกมาก่อนนะครับ นะฮะเสร็จแล้วเราก็สายไฟเกี่ยวเข้าไปนะครับเปิดสวิตช์ไฟแล้วปัดโชว์ดับสวิตช์คือดับ นะครับจากนั้นเราก็กดเข้าไปนะครับผม เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าการติดตั้งเซฟพัทนี่ไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยนะครับผมจากนั้นท่านก็ทดลองขับนะครับถ้าท่านเห็นว่ามันเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงท่านก็ไม่ต้องชำระเงินถ้าท่านเห็นมันดีขึ้นนะครับ ก็ท่านก็ตัดสินใจว่า จะชำระ นะครับแล้วไม่พอใจก็คืนเต็มได้นะครับอันนี้เราไม่ต้องห่วงเราสบายๆกันนะแต่ผมอยากให้ท่านศึกษาก่อนตัดสินใจว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับผม อันนี้เราก็ขอฝากเซฟพัทไว้ใน ให้ท่านพิจารณาเป็นอุปกรณ์เพิ่มออกซิเจนอีกตัวนึงที่ ประหยัดน้ำมันที่ท่านน่าจะพิจารณา ว่า เป็นไปได้ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ผมก็ขอสรุป จบ การทดสอบการแนะนำเซฟพัทขนาดนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจจริงท่านก็สามารถเปิดในเว็บขออีกครั้งนะครับ ขอให้ท่านเปิดในเว็บไซต์นะฮะ www.safeplus นะครับ safeplusoil.com นะฮะ ท่านดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ safeplusoil.com นะครับ นะฮะอันนี้เว็บไซต์ของเราอยู่นะครับผม หรือถ้าท่านเปิด Google พิมพ์คำว่าเซฟพัทนะครับ ก็จะขึ้นหรือว่าคำประหยัดน้ำมันของเราก็จะขึ้นมานะครับ นะถ้าท่านสนใจอาจจะสอบถามทางโทรศัพท์เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 038 145 107-8 นะครับ เบอร์มือถือ 081 652 6337 หรือ 089 443 3082 นะครับ ขอบคุณมากครับ